บริษัทคาฟินอินเตอร์กรุ๊ปจำกัด คาฟินเป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริการค้นหาสินเชื่อรถยนต์ครบวงจร ที่มีเป้าหมายในการแก้ไขปัญหาให้กับผู้ต้องการทำธุรกรรมทางการเงินเกี่ยวกับรถ ทั้งจำนำเล่มและรีไฟแนนซ์แพลตฟอร์มที่ทุกคนสามารถเข้าเช็คยอดจัดตามรุ่นรถ เงื่อนไข และรายละเอียดของตนเองได้ฟรี เพื่อมอบบริการที่สะดวก รวดเร็ว และทราบผลมูลค่าของรถยนต์ภายใน 1 นาที หลังจากที่ผู้ใช้บริการยื่นกู้ผ่านแพลตฟอร์มของคาฟิน ที่เดียวครบจบที่คาฟิน ด้วยสโลแกน สินเชื่อรถต้องเชื่อเรา ผลงานที่ผ่านมาคาฟินมีจำนวนผู้ใช้บริการขอสินเชื่อรวม 200,000 ราย วงเงินที่ได้รับอนุมัติรวม 4,000 ล้านบาท จากเส้นทางของคาฟินตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน เป้าหมายสำคัญของบริษัทขยายกว้างขึ้น จากรถยนต์จนไปถึงธุรกิจอื่น ๆ แต่ความมุ่งหวังของคาฟินยังคงเดิม คือการเป็นแพลตฟอร์มที่เป็นผู้ช่วยด้านไฟแนนซ์ครบวงจร ให้กับทุกคนที่เข้ามาติดต่อกับเรา เรามีความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาด้านการเงินของทุกๆอาชีพ ให้สามารถดำรงกิจการต่อไปอย่างยั่งยืน เราจึงมุ่งมั่นพัฒนาธุรกิจด้านสินเชื่ออย่างต่อเนื่อง ในปี 2567 เราจึงเปิดตัวสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ หรือ Propfin การเปิดบริการ Propfin ครั้งนี้ เราเล็งเห็นว่าสินเชื่อบ้านจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยแก้ไขปัญหาด้านการเงินได้ทุกอาชีพ ในปัจจุบันการปล่อยกู้ของสถาบันการเงินมีการพิจารณาหลายขั้นตอน ใช้ระยะเวลานาน แถมผลไม่แน่นอน Propfin จะเข้ามาช่วยลดช่องว่างให้กับผู้ประกอบการและลูกค้าทั่วๆไป เพื่อให้สินเชื่อบ้านตามที่ต้องการ ยอดสูง ดอกต่ำ ปลอดภัย โดย Propfin มีความมุ่งมั่นจะหาแหล่งเงินทุนช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ให้ได้ถึง 5,000 ล้านบาท ในปี 2567
เราส่งมอบโอกาสทางการเงินด้วยการนำเสนอผลิตภัณฑ์บริการที่เหมาะสมต่อลูกค้า เรียบง่าย สะดวก และรวดเร็ว สินเชื่อบ้านแลกเงินสำหรับคนที่มีบ้านและต้องการเปลี่ยนบ้านเป็นเงินก้อนพร้อมใช้ ช่วยเสริมสภาพคล่องในชีวิตหรือธุรกิจได้ สินเชื่อขายฝาก สินเชื่อระยะสั้น 1-2 ปี อนุมัติง่าย วงเงินสูง รับเงินก้อน อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยไม่เกิน 15% ต่อปี สินเชื่อสำหรับชาวต่างชาติ ช่วยแก้ปัญหาชาวต่างชาติที่ต้องการซื้ออสังหาริมทรัพย์ จากสถาบันการเงินของไทยได้ จำนองอสังหาริมทรัพย์ สินเชื่อระยะยาวตั้งแต่ 1-30 ปี เหมาะสำหรับการกู้ซื้อบ้านใหม่ บ้านมือสอง สินเชื่อธุรกิจ โดยมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ดอกเบี้ยถูก ลดต้น ลดดอก รีไฟแนนซ์ลดดอกเบี้ย เพิ่มวงเงิน สินเชื่อรูปแบบหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูง โดยมีอสังหาริมทรัพย์เป็นหลักประกัน และยังไม่ปลอดภาระ ลดภาระ ดอกเบี้ย เพิ่มวงเงินกู้อเนกประสงค์ และสามารถเลือกผ่อนชำระได้นานหรือผ่อนน้อยลง วงเงินเริ่มต้น 1 ล้านบาท สูงสุด 200 ล้านบาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น 7% ต่อปี 0.55% ต่อเดือน รับทุกอาชีพ อาชีพอิสระสามารถทำได้ fix ดอกเบี้ย แต่ลดต้น ลดดอก โดยเป้าหมายต่อไปของคาฟิน คือเป็นที่ปรึกษาทางด้านสินเชื่อ ที่มากกว่าแค่เพียงเรื่องรถยนต์และอสังหาริมทรัพย์ เราตั้งเป้าหมายในการพัฒนาระบบ AI ร่วมตัดสินใจในการให้สินเชื่อ เพื่อให้ลูกค้าได้รับสิทธิประโยชน์สูงสุดจากการใช้บริการ ลุกเดินหน้าขยายธุรกิจสู่ธุรกิจประกัน ที่สามารถแข่งขันและต่อยอดสู่ระดับ SEA ได้ในอนาคต เพื่อตอบรับความต้องการของลูกค้าที่มากขึ้น ตามแผนการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ปี 2568 และยังคงเป็นคู่ค้าที่น่าเชื่อถือ และเป็นแพลตฟอร์มที่คนเชื่อใจ เพื่อเป็นผู้ช่วยและผู้ให้กับทุกคนในทุกธุรกิจที่เราเดินไปพร้อมๆกัน